Sophoncabletvวันนี้ครับเรามีเรื่องราวดีๆโดยเฉพาะอาชีพที่น่าสนใจนะครับนะฮะแล้วก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดที่ตนเองเกิดด้วยนะครับนะฮะ
เดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงของโสภณชี้เป้าค่ะ
ครับ ครับ โสภณชี้เป้าวันนี้ครับเห็นไหมครับที่กำลังห้อยอยู่นะครับนะฮะ
ว้าว สวยอ่ะ
อันนี้คือกระติบข้าวเหนียวนั่นเองนะครับนะฮะบางบ้านก็เอาไปใส่ข้าวเหนียวนะครับเวลาที่หุงหรือว่านึ่งแล้วนะครับนะฮะหรือว่าจะไปเป็นเครื่องประดับตามร้านตาม สำนักงานหรือว่าตามบ้านนะครับนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่
หรือว่าจะใช้เป็นอุปกรณ์เก็บของก็ได้
ใช่ครับผมแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกไปใช้เป็นอะไรยังไงนะครับแต่ว่ากระติบนี้นะครับเขาบอกว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนอกเหนือจากความสวยงามของสีสันแล้วนะครับ
เนาะ ค่ะ
ยังมีในเรื่องของเกี่ยวกับรูปทรงที่หลากหลายด้วยนะครับนะฮะ
ค่ะ
และที่สำคัญไปกว่านั้นเขาใช้ไม้มงคลมาสานนั่นเองนะครับนะฮะ
อืม ใช
สำหรับ่กระติบของชาวศรีสะเกษนะครับนะฮะหนุ่มชาวศรีสะเกษรายนี้ก็ขายมา10
ค่ะ
กว่าปีแล้วนะครับนะฮะโอ้โหสีสันสวยงามนะครับเนี่ย
ค่ะ ใช่นะเขามีฝีมือนะในการจักสานนะคะกระติบข้าวเหนียวนะเพชรว่ามันก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะ
ฮะ ครับครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ ถูกต้อง
รูปทรงก็จะแตกต่างกันไป
ครับ
แล้วก็ขนาดก็แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันก็จะมีตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยหลักพันนะคะ
ฮะ ใช่ครับใช่ครับ
ก็ขึ้นอยู่ความยากง่ายแล้วก็สวดทรงอุ้ยน่ารักอ่ะ
ครับ มีเล็กๆใช่เล็กๆใหญ่ๆ
เอาไปใส่ตุ้มหูได้ ใส่แหวนได้นะคะหรือไม่ก็ไปใส่ของกระจุกกระจิกที่คุณอยากจะใส่ถ้าขนาดใหญ่บางคนเขาไปใส่สตังค์นะ
ฮะ ถูกต้องครับ ครับผม
เคยเห็นพ่อค้าแม่ค้าที่เขามีกระติบข้าวเหนียวแต่เอาไว้ใส่สตังค์
อะฮะ ครับ อ้อ ครับ
โดยเฉพาะไอ้ประเภทสีสันเนี่ยบางคนนี่เขาจะเลือกสีมงคลของเขา
อืม ครับ
แล้วเขาก็เอาไปใส่สตังค์
อืม
จะได้แบบว่าดึงดูดสตังค์เข้าร้านได้
ใช่ครับใช่ครับก็ดูสิสีสันสวยงามนะครับนะฮะก็เรียกได้ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดอยากจะซื้ออุดหนุนเขาตรงไปได้ทุกๆวันนะครับที่ซอยชัยพฤกษ์นะครับไม่มีวันหยุดนะครับ
เออใช่ ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์เมื่อสักครู่นี้ขึ้นมานะครับ0849464472นะครับกับคุณ
คุณหยองนาจำปาวัย 53 ปีพื้นเพชาวศรีสะเกษนะคะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาเอากระติบเนี่ยไปขายแถววัดสมานรัตนารามที่ฉะเชิงเทราแต่ช่วงเนี้ยโควิดไงก็เลยไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวแล้วก็วัดอาจจะปิดการท่องเที่ยวไปสักพักหนึ่งก่อนเขาก็เลยหันเหมาพัทยาก็เลยมาได้ลูกค้าพัทยานี่แหละทั้งคนไทยทั้งต่างชาติแวะเวียนผ่านมา
หยองนะฮะใช่ครับ ครับผม อะฮะ ครับ ครับ อืม ใช่ครับ ครับครับ อืม ครับ ใช่ครับ
พบเห็นก็ชื่นชอบ
อืม
เขามีข้องด้วย
อืม
มีข้องดักปลาด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
น่าสนใจเลยทีเดียวเพราะบางคนเขาบอกว่าไอ้ของพวกนี้เป็นของมงคลที่เหมือนกับว่าดึงดูดทรัพย์ด้วย
อืม ครับ อืม ครับ
เพราะว่ามันเป็นแหล่งรวบรวมของกินนะพี่
ถูกต้อง
ทั้งหัวทั้งข้องคือเครื่องมือทำมาหากินเขาเป็นแบบเหมือนคล้ายๆเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งสำหรับบางคนนะ
ครับอืม อาใช่ครับใช่ครับ ครับผมก็เนี่ยแหละครับอยู่ที่เราจะนำไปใช้นะครับนะครับว่าจะใช้อะไรแบบไหนอย่างไรนะครับนะครับ
ค่ะ ใครอยากไปดูของจริงๆดูที่ไหนพี่ป๋อม
ครับผม อะฮะ ก็ที่ซอยชัยพฤกษ์นะครับนะฮะเดี๋ยวเราไป
ค่ะ
พูดคุยหรือว่าไปทำความรู้จักนะครับเขาจะมาบอกนะครับว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับคุณหยองครับเชิญครับ
ค่ะ
กระติบเขาครับผมเป็นของงานอีสานครับผมเป็นมันสิมีอยู่หลายรูปแบบครับผมอันนี้คือ
อืม
กระติบเขาโบราณ มันจะมีทรงไม้ผู้เฒ่าเห็นก็คือนี่ คือเป็นทรงพระอบ
อ่า
แล้วก็เราจะมีตัวเล็กแล้วตัวแขวนหน้ารถเป็นของมงคลแขวนหน้ารถ
อืม
เป็นงานของคนศรีสะเกษครับผมคนเฒ่าศรีสะเกษเฮ็ดกัน
คนเฒ่า
ก็คือว่างจากงานเฮ็ดหน้าก็คือเฮ็ดกระติบเขากัน
หรือไม่ก็คนทำอ่ะเป็นคนแก่ที่อยู่ศรีสะเกษแล้วเขาเป็นคนเอามาขาย
เพราะได้ค่าขนมหลาน ราคานี้100 กว่าบาทครับผม 160-170 บาท
อืม
แต่คุณภาพสุดยอดครับผมคือไม้ไผ่ครึ่งชั่วโมงข้าวจะเย็นแล้ว
อืม แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำด้วยอะไรเนี่ย
เป็นไม้มงคลครับผมเป็นต้นไหลครับผมไม่ต้นไหล คนอีสานศรีสะเกษบนเสื่อนต้นเงินไหลเป็นไม้มงคลครับเก็บความร้อนดีกว่าไม้ไผ่ขายอยู่ถนนชัยพฤกษ์ห้วยใหญ่ครับผมเลยสนามกีฬามานิดนึง
อืม อืม
ตรงหัวโค้งตรงข้างกับไอ้กองทรายครับผมตรงข้างกับกองทราย
อืม
อ้าวฝากกับใครผู้ได้พามาทั้งผิดนะครับเด้อผู้ได้พามาทั้งห้วยใหญ่ทั้งชัยพฤกษ์ แวะครับแวะครับแวะซื้อกระติบของงานไม่ใส่ครับ แวะซื้อกระติบของงานไม่ใส่ไปยังกันดีครับดีครับดีกว่าไม้ไผ่ครับผมทนทานกว่าไม้ไผ่โทรศัพท์โทรติดต่อได้ครับ 084 946 4472
อยู่ซอยชัยพฤกษ์ 2เลยสนามกีฬาไปหน่อยนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะและไม้มงคลที่ว่าคือต้นเงินไหล
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ อืม ครับผม
ตายนี่เป็นของมงคลมากเลยนะจ๊ะ
ชื่อมงคล ชื่อมงคลเลยไหลเข้ากระติบไหลเข้ากระติบ่นะครับนะฮะ
จ้ะ ใช เงินทองไหลมาเทมานะคะเพชรบอกแล้วว่ามันเป็นพวกเครื่องรางนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับครับ
คือคนแก่คนเฒ่าที่ศรีสะเกษเนี่ยบางทีเขาพักว่างแล้วคือคนแก่เนาะเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรเขาก็จักสานหารายได้พิเศษอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยเอาต้นเงินไหลที่อยู่แถวแถวบ้านนอกเนี่ย
อะฮะ ครับ อืมๆใช่ ครับ อืมๆ ถูกต้องครับ อืมครับ
เอามาจักสานนะคะแล้วก็มีลวดลายสีสันก็น่าจะมีการย้อมสีนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับครับนี่เขาบอกคนแก่ไทยไม่แพ้ชาติใดนะครับ
แล้วก็ เนี่ยดูสิใบเนี้ย250
<chuckles>
บาทก็โอเคนะ
นี่บ่งบอกถึงว่าคนมีอายุทำนะครับคนแก่ไทย <chuckles> ครับๆอืมๆๆอาใช่ครับใช่ครับ
ใช่คนมีอายุทำนะคะเพชรว่านะต้องเป็นของ ปู่ย่าตายายที่อยู่ที่ทางศรีสะเกษนะแล้วก็พี่หยองเนี่ยเขาก็ไปรับมาแล้วก็มาขายต่อใช่ไหม
ครับผม อะฮะ ครับ อืมแล้วก็เป็นชาวศรีสะเกษด้วยนะครับนะครับ
นั่นแหละนั่นแหละนะคะถ้าใบเล็กหน่อยเอาไปห้อยหน้ารถก็โอเคนะแล้วก็เสียบเงินไว้หน่อยเงินจะได้เข้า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 
ครับผมครับ อืม ครับๆอืม <chuckles>
จริงๆสมัยก่อนเพชรเห็นนะเขาทำกันอย่างเงี้ย
อาใช่ๆๆ ตามรถเมล์ตามอะไรต่อมิอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่
รถสาธารณะนะครับนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ก็มีตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักพันนะครับนะครับใช่ครับ
แล้วแต่ขนาดและรูปแบบนะคะ
ถูกต้อง